<coughs> มาแล้ว สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ หลังจากที่คันไม้คันมือมาตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันนะ แล้วมันก็ถึงเวลา ถึงเวลาอะไร เดี๋ยวเข้าไปดู นี่ เดี๋ยวเข้าให้ดู เดี๋ยวเข้าให้ดู โอ้โห เน็ตก็ช้าเหลือเกิน เน็ตก็ช้าเหลือเกิน โห เน็ตเป็นไรเนี่ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เจอโอกาสน้องเอมิเลียกับน้องเลมนะ วันนี้จะมาจัดไป 222 ตัวนะ หรือว่าถ้าวันนี้มันได้ไวผมก็จะหยุดเลยนะ หยุดเลย ถ้าได้2ตัวนี้นะ ผมก็จะหยุดเลย แล้วก็ไปเก็บไว้โคโรเดือนหน้านะ ไอดีนี้ผมว่าผมจะ ถ้าได้ตัวเกลือผมก็จะไม่ปั้นต่อนะ ผมว่าจะเอาไปแจกในกลุ่ม โอเค มา ผมเริ่มคันมือละ เริ่มคันมือละ ผมเก็บอาการมาตั้งแต่ 10 โมงเช้าอ่ะ <laughs> โอเค มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวดูโอกาสก่อน เดี๋ยวดูโอกาสออกก่อน น้องเอมิเลีย 1.32% นี่เพิ่มแล้วเหรอ นี่เพิ่มแล้วจริงๆเหรอ 1.32% น้องเลมก็ 1.32% เหมือนกัน โอเค มา 2 ตัวเนี้ย ตัวไหนก็ได้ ถ้าออกคู่มาได้ยิ่งดีเลย 222 ตัว มันต้องได้ดีนะ มันต้องได้แหละ ถ้าได้นะ ผมก็จะปั้นเก็บด่านไป เก็บไป ถ้าได้รูบี้มา ผมก็จะมาเปิดกบนะ โอเค ตอนนี้ทีมผมมันยังไม่มีอะไรเลย เพิ่งเวล2เองอะ ผมว่าถ้าจะเก็บทำ9ดาวก็อีกยาวเลย เอามา ขี้เกียจพูดละ คันไม้คันมือละ 5 ตัวเนี่ย 5 ตัวมาเลย 5 ตัวมาให้ชื่นใจหน่อยลูก มา 5 ตัวมา เอามาเลย อย่าเขิน อย่าเขิน อย่าเขินเลย เสียงมันดังไป ขอเบาเสียงนะ โอเค โอ้โห อัปลักษณ์มง โอเคมา หลังจากที่เก็บมาหลายเดือนนะ เอ้ย ปีศาจสี ได้อยู่ ได้อยู่ ขอคุยหน่อย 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 แคปไว้เลย แคปไว้เลย อย่างนี้แคปไว้เลย เรียบร้อย <laughs> 15 ตัว มาแล้ว 15 ตัวมาแล้ว เวอร์ไปเปล่า เวอร์ไปเปล่า ดวงมันจะดีขนาดนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องๆเขาอิจฉา เยสเคล็อกเลยแบบนี้ล็อกเลย อยากได้น้องเลมอ่ะ ผมอยากเปิดอีกแค่20ตัว ไม่20ตัวก็25 50ตัว ผมไม่อยากเปิดเยอะ จะเก็บไว้โคโลโบหน้าอีก ผมว่าจะเติมพาร์ทนะ จะเติมพาร์ทกับไอพีเอสอ่ะ ทุกคนน่าจะไม่รู้จักหรอกเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง โอเคมา โอ้โห ตัวเหลือบานๆเลยอย่างเงี้ย เหลือบานๆเลย ตัวเหลือบานๆเลย เอามาอีกสัก50ตัว เอาน้องเลมมา เอาน้องมั่ง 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 เอาจริงตัวนี้ก็เก่งนะ เนี่ย เพิ่มทักษะ เพิ่มความแม่นยำทักษะด้วย 30% แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตี อันนี้ก็ ความเสียหายทะลุ 35% มา ย้ายไปแนวหลังด้วย มา 5 ตัวนี้ออกเลย ผมจะได้เก็บ 200 ตัว ชิวๆ สบายๆ เอามาลูก มาเลยลูก มาเลยลูก อย่าเขิน อย่าเขิน มา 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 เยเค15 เอมิเลียมาเลยวะ <laughs> บ้าไปแล้ว เอาอีกตัวก็ได้นะ จะได้ปั้น2ทีมเลย ฟูโรหิตมาทำไม อีกสัก50ตัวป่ะ 150 ตัว เก็บยาวเลยทีเนี้ย มา ออกมาเลยลูก โห โดดมาทำไม ยาวๆเลย ทำยาวๆเลย โอ้โห กระบวนการเก็บดาวนะ โอ้โห กระโปงมากเลยตัว โอ้โห เดี๋ยวเขาก่อน เขาก่อน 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 เปิดสักเหลือสัก150ตัวแล้วกัน มา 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 โอ้โห ทำไมเครื่องผมมันดีเลยวะ มา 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 โอ้โห เอาอีก2ครั้งนะ น้องเลนมาหน่อยลูก โอ้โห น้องเลนมาหน่อยลูก โอ้โห บ้าไปแล้ว น้องเลม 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 โอ้โห นี่มันคันมือจังวะ มาอีกสัก50ตัวมา อีกสัก50ตัวมา มาอีกสัก50ตัวมา น้องเลมอ่ะ อยากได้น้องเลมอ่ะ เอาน้องเลมมาด้วยเลย ผมจะได้ปั้น2ตัวเลย มา เอาน้องเลมมาด้วยเลย มา แบบนี้ต้องมาแล้ว มาหน่อย มาหน่อยลูก มาหน่อยลูก โอ้โห เจสสิก้ามาทำไมเนี่ย โอ้โห แม่มด มาทำไม โอ้โห เอมิเลีย2ตัว <laughs> ไม่เอาลูก เอาน้องเลมมา โอ้ดวงจะดีเกินไปแล้ว เอาน้องเลมอ่ะ อยากได้น้องเลมอ่ะ มา เอาน้องเลมมา อยากได้น้องเลม ไม่เอาเอมิเลียแล้ว เอาเลมมา โอ้โห ทีม เฮ้ยเริ่มเหนื่อยใจแล้วนะ ไม่เอาน้ำแข็งน้องเลม โอ้โหไอ้ห่าไอเวนมาทำไมเนี่ย โอ้โหแวมไพร์ ไม่เอาน้องเลม โอ้โห ยาวเลยทีนี้มา ยาวเลย โอ้โหแวมไพร์มาติดต่อเลย โอ้โหเรียบร้อยเหลือ100ตัว เหลือ100ตัวนะฮะ อ่ะ มาดูผลงานเราได้ตัวอะไรไปบ้างนะ ได้เอมิเลียมาแล้วก็ได้เอมิเลียมา2ตัวนะ คือไอดีเนี้ยดีเลยรุ่งเลยอ่ะได้ตัวดีๆมาเยอะเลยสะสมมาไว้ ก็หลายเดือนอยู่ประมาณ 5-6 เดือนอ่ะไอดีเนี้ย เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย มีเอ็ดเวิร์ด2ตัวนะเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ไง เอมิเลียน้องเอมิเลีย2ตัว มาทำไมเนี่ย โอเค เหลือ100ตัวคันทำไมมันคันไม้คันมือจังวะ ทำไมมันคันไม้คันมือจัง อยากเปิดแจกมากเลยไอดีเนี้ย เอาปะเอาปะทำกิจกรรมแจกปะ มีคนอยากได้ปะ <laughs> คือง่ายๆเลยเสีย200เสีย100ตั๋วไปฟรีๆเลยรู้งี้น่าจะหยุดดีกว่า โอ้โห ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย อยากได้น้องเลมอ่ะจริงๆอ่ะอยากได้น้องเลมมากเลย เอาไงดี เปิดไหมอีก100ตั๋วไหมผมอยากได้น้องเลมอ่ะ จะได้ป้าน้องเลมเลยเอาปะ ทุกคนคิดว่าไง เอาดิรออะไรอ่ะ <laughs> มันหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย มา เหลือ50ตัวเหลือ50ตัว เหลือ50น้องเลมไม่เอาเอาน้องเลม มันคันไม้คันมือเห็นตั๋วแล้วมันคายไม้คันมือจริงๆน้องเลมมาหน่อย โอ้โหไม่เอาแล้วไอ้ประยุทธ์ ไปไกลเลย น้องเลมมาหน่อยน้องเลมมาหน่อย โอ้โหแมรี่ไม่ต้องมาแล้ว โอ้โหทีเล็กอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ โอ้โหอาจจะเป็นตักสิทธิ์ โอ้โหเจ้าชื่อมาทำไมเนี่ย โอ้โหประธาน เพิ่ <laughs> งเห็นหน้านะ โอเคไม่ต้องมาแล้ว <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ฮอรัสแคลรี่ ไอฮอรัส ตัวอะไรวะ โอ้โห50ตัวโอเคจบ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 พอละพอละเกลือละเกลือละ เกลือละ หรือไม่พอดีวะหรือไม่พอดี พอไม่พอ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 ไม่พอครับผมต่อ <laughs> วันนี้มากันหลงนะฮะ โอ้ โหประยุทธ์มาทำไมเนี่ย โอ้โหเราเป็ดไม่ต้องมาแล้ว โอ้โหไอ้พาย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ลูกกิ้ง โอ้โหวีแดงไม่ต้องมาแล้ว โอ้โหทหารไม้ โอ้โหแอปเปิ้ล เหลืออีก2ครั้งเพื่อนฮัลโหล ไง ใจเย็น โอ้โห ล็อกเก็ต โอ้โหเรียบร้อยหมดไปแล้วครับผม <sighs> เหนื่อยใจ <laughs> โอเค ไหนๆก็ได้น้องเอมิเลียมาแล้วนะ โอเค ถือว่าเสีย200ตั๋วไปฟรีๆเลย ไม่ได้หาอะไรเลย โอเคนี่นะ ID นี้ถ้าใครอยากได้นะ เอาอะไรดีเอาไงดี ให้ทายดีกว่าว่าผมอายุเท่าไหร่ ให้ทายดีกว่าว่าผมอายุเท่าไหร่แล้วก็เมนไว้เลยใครตอบถูกผมให้เลย มาเล่นสนุกด้วยกันมา เนี่ยตัว8ดาวเยอะเลยเนี่ย คือ ID เนี้ยเก็บไว้นานมากเก็บมานานมากแล้วอะ ไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรอะ ไม่ใช่น้องแมว <coughs> ขออภัยครับผม เนี่ยน้องแซลลี่อะไรเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะ ถือว่ามากาชาขำๆนะมีเอมิเลีย2ตัวมา ใครอยากได้นะ ใครอยากได้มาเล่นทายอายุกันว่าผมอายุเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมมาตอบนะถ้าใครตอบถูกนะ มีคำใบ้ผมอายุไม่เกิน20อ่ะ ถ้าใครตอบถูกผมแจกเลยไอดีนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะมาเปิดขำๆนะ อย่าลืมนะอย่าลืมกิจกรรมนะผมแจกนะไอดีนี้ ให้ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ ผมบอกไปแล้วนะว่าผมอายุไม่เกิน20ใครตอบถูกมาเลยนะลงมาเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ <laughs>